ขับรถครับเหยียบตะปูครับแล้วล้อแม็กเบี้ยวแบบนี้ครับ เคลมได้หรือเปล่าครับ ในกรณีที่ไม่มีคู่กรณีแบบนี้ครับประกันครับเขาก็จะสามารถเคลมได้ครับเฉพาะประกันประเภทหนึ่งครับและตัวนี้ครับสามารถเคลมได้ 100% ครับเพราะบางคนครับจะสับสนกับยางครับที่เคลมได้ 50% ฮะ ในกรณีครับที่เราเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ครับแนะนำว่าเราจอดข้างทางดีกว่าครับถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุเพราะบางคนครับบดครับ บดไปครับจนล้อแม็กมันเบี้ยวมันคดครับทางประกันครับเมื่อเขาเข้าไปดูแล้วเกิดพิจารณาของเราครับว่ามีการเจตนาจงใจครับที่จะทำให้ล้อของรถของท่านนะครับเบี้ยวหรือคดเขาก็อาจครับที่จะให้ท่านครับมีส่วนรับผิดชอบในส่วนนี้ครับหรือ ถ้าซ้ำร้ายครับก็มีสิทธิ์ที่เขาจะสามารถปฏิเสธการเคลมนี้ได้ครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยครับสามารถสอบถามเข้ามาได้ครับในเพจ Akangee ตอบโจทย์ประกันภัยครับจะนำคำถามที่ท่านครับมาตอบให้หายข้องใจสำหรับวันนี้สวัสดีครับ